แต่เครื่องเดิมมันเป็นเครื่อง 2,000 เทอร์โบนะ
เครื่องเดิมเป็น2,000เทอร์โบแล้วเปลี่ยนเป็น
เกียร์ manual จะวาง K24 ให้เขาไป
วาง K24 Rover มัน
จะไปให้พ่อใช้ไง
ให้พ่อใช้
ใช่
วาง K24
24เกียร์ออโต้
ออโต้ด้วยโอ้เดี๋ยวนี้ก็ วางข้ามสายพันธุ์มันเป็นรถของที่ไหน
แต่จริงๆ pattern มันคล้ายๆ Honda นะ Rover
Rover Rover ขอดูภายในหน่อย
ใช่เพราะดุมเนี่ยมันเสียบเพลา Honda ได้เลยนะ
อันนี้ไงตา Rover ผมไม่เคยเห็นเลย หมายถึงดุมมันเสียบตาได้เลยพี่
เคยเห็นไหม หลังคาเปิดได้ด้วยนะถอดได้ด้วยนะ
โหดจัด เป็นแบบไอ้นี่เหรอทาก้าเหรอ
เป็นแบบตะกร้า
เชี่ยโคตรเดือดคูเป้ด้วย
ใช่
โหรถอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นเลยเนี่ย โอ้ น่าจะยุคปีประมาณ 2,000ได้ไหม
อาทิตย์หน้าก็เสร็จแล้ว อุ้ยไม่ถึง2,000หรอก พวกนี้ก็ปี9กว่าเหมือนกัน
เก้ากว่าเนาะ
ใช่
อ๋อนี่ไงทำสายไฟอยู่อาทิตย์หน้าเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เพราะเพลา
อะไรจะไวขนาดนั้น
แท่นเทินท่อเทอร์เสร็จหมดแล้วระบบน้ำมันอะไรเสร็จหมดแล้ว
อ๋อ
เหลือทำไฟแล้วก็มาลงทะเบียนกุญแจอีโมให้
แล้วอย่างเงี้ยพอ ถ้าวางเงี้ยมันคือมันต้องดูอะไรยังไงบ้างพี่แบบ ระบบไฟระบบเครื่อง
ใช่
หน้าปัดต้องขึ้นครบหมดถูกปะ
ใช่ อันนี้เราต่อเป็นปลั๊ก OBD ให้เขาเสียบ console ให้เขาเสียบแบบ พวก เกแยกได้เลย
อ๋อคือวายจากเครื่องเพื่อต่อ
คือ เพราะว่าไมค์มันเป็นรุ่นเก่ามันเป็นไมค์สายเป็นไมค์เคเบิลมันไม่ได้เป็นแบบไมค์ไฟฟ้าไง
OBD ได้เลย อ๋อ
แต่ถ้าเขาจะใส่เกเราก็ต่อสามารถต่อขึ้นได้ครบหมดเลย
ครับ โอ
ทุกอย่าง
้
แล้วก็เช็คโค้ดอะไรได้
เช็คโค้ดเลยเออพี่แล้ว
เพราะเราต่อครบ
อย่างเงี้ยอ่ะตัวเนี้ยลิ้นสายหรือลิ้นไฟฟ้า
จริงๆมันเป็นลิ้นไฟฟ้าแต่ว่าเราอะแปลงเป็นลิ้นสายเพราะว่ามันค่อนข้างจะไม่ค่อยมีปัญหา
simple basic ว่างั้นเถอะ
ใช่ แล้วเราเอากุญแจเข้ามาครบเลยไง เพื่อที่จะลงทะเบียนอีโม มันจะได้ไม่มีปัญหา พวกนี้เวลาเขาซื้อเครื่องควรจะเอามาครบๆพวกวงแหวนอะไรพวกนี้
ซื้อเครื่องก็คือจะเอาอีโม
ใช่เพราะว่าปลดอ่ะบางทีมันไม่ค่อยจบไง
เอา
เราเอามาแล้วเราก็มาลงทะเบียน กุญแจอีโมใหม่
อ๋อ
เพื่อที่ให้มันลิงก์กับกล่อง
ให้มันลิงก์กับกล่องมันก็จะได้เป็นกุญแจอีโมที่ไม่มีปัญหาว่างั้นเถอะ
ใช่ที่สมบูรณ์เพราะบางทีเราเอากล่องไปปลดบางทีมันมีปัญหา
ที่สมบูรณ์ โอ้อ่ะแล้วถ้าสมมติใช้ stand ไปเลยได้ปะ
ได้
แต่ก็จะแพงอีก
ก็ต้องคุยกับลูกค้าใช่ ก็ต้องคุยกับลูกค้าอันนี้ใช่อันนี้ลักษณะเราให้ผู้ใหญ่ใช้ไงใช้งานต่างจังหวัดเราก็ต้องทำให้จบๆเพราะว่าเวลา
ว่าเขางบเท่าไหร่อะไรยังไง เออ เพราะต่างจังหวัดมันก็ไม่มี service อะเนาะ
service เวลามันทำนั้นอะไรมันลำบากใช่
กว่าจะมาทำแต่ละทีต้องทำให้มัน แต่เครื่องมันก็เหมือนได้อะแล้วเครื่องเดิมอยู่ไหนพี่
เครื่องเดิมนี่เครื่องเดิมมัน
ไหนดูหน้าตาเครื่องเดิม
เป็นเครื่องเทอร์โบนะ เครื่องมันเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ย
ประหลาดประหลาดหน่อย
ใช่
โอ้โหเครื่องนั่นเหมือนนี่เลยอะ 4AG นะ
เครื่องเทอร์โบนะ เกียร์ manual ด้วย
เครื่องเทอร์โบอ่ะแล้วเขามาเปลี่ยนทำไม
มันเครื่องมันรวนเริ่มรวนแล้วเริ่ม
เริ่มไม่ไหวแล้ว
ใช่ไดชาร์จเริ่มพังไปเปลี่ยนมาลูกหนึ่งก็
โอ้
6-7 พันเนี่ย
โคตรแพงนะ
เบิกเมืองนอกมา
เอาง่ายว่าถ้ามันมีคน service พี่เขาก็น่าจะยังใช้อยู่แหละ
ใช่แต่นี้เขาให้ผู้ใหญ่ใช้ไง
<laughs> เอ้ยแล้วอย่างนี้พี่วีไม่ลองแบบเฮ้ยเปิดแล้วแบบซ่อมดูอะหรือมันไม่มีอะไรอะ
ไม่มันก็ทำได้แต่เขาแบบเปลี่ยนดีกว่าเขาเลือกที่จะเปลี่ยนดีกว่า
อ๋อ
เพราะว่าเป็นพวก K24 อะไรมันหาง่าย
เอออะไรมันหาง่ายกว่า เฟี้ยวมากครับคันนี้ Rover อะไรเอ่ย
Rover อะไรเอ่ย
โรเวอร์อะไรเอ่ยต้องไป
ต้องไป search ดู
search ดูเดี๋ยวไปดูท้ายหน่อยอะ ขอดูท้ายหน่อย เผื่อจะเจอชื่อรุ่น ชึบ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  ไป
เดี๋ยวว่าจะลองไป search ดู
เฮ้ยมีไหม มีป่ะ ไม่มีแต่ว่าฝาท้ายหนักมาก ไม่มีเลย
มีไหม
ไม่มีเลยโรเวอร์อะไรเอ่ย เนี่ย
ทำไมเขาส่งมาให้ฟรีวะ
โหแล้วเบาะภายในแม่งขนาดคูเป้เนี่ยแม่งยังเหมือนตัวแบบพวก S-Class เลยอะ ดูนั่งสบายมากเลยอะ
เป็นโลไม้เลยแหละ ก็เดี๋ยวก็เก็บภายในเก็บพวก
ดูเวอร์
part อะไรใหม่ทำเป็นแบบเดิมๆนะ
ภายในดูเวอร์มาก <laughs> มันมากครับอู่นี้โอ้โหตายแล้ว
มีแต่รถพวกเนี้ยเก่า
มีแต่รถโปรเจกต์ทั้งนั้นอ๋อก็ชื่อโปรเจกต์วีนะคือรถคนแล้วโปรเจกต์มาให้อ่ะพี่เกี่ยวไหม เกี่ยวไหมเกี่ยวไหม
ๆมีแต่รถแบบประมาณเนี้ยครับ
รถหลุดหลุดเลยอะ
ใช่แต่ก็มีความสุขดีครับถ้าได้ทำแล้วมันสำเร็จ
มัน